ก็ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทอมสุดยอด วันนี้ผมไป วันวันนี้วันที่หนึ่งผมไปรายรายงานตัวแล้วก็ไปเซ็นสัญญาพนักงานพิทักษ์ป่าครับ แล้ว แล้วก็ พิมพ์ลายนิ้วมือพิสูจน์ ไอ้ เกี่ยวกับคดีว่ามีหรือเปล่า แต่แต่ก็ไม่มีครับบริสุทธิ์ใจครับแล้วก็ ไป รายงานตัวเสร็จทำสัญญาก็นี่ครับ ได้แก้วมาหนึ่งใบ ดูว่าเข้าก็หน้าปะครับนะ ดู สำนักสิบสี่ก็เขาแจกครับนะได้ รายงานตัวเสร็จก็ได้แก้วหนึ่งใบครับนะหวานแหววครับเหมือนเหมือนกับใบหน้าครับ ไว้ ใส่น้ำ หรือใส่อะไรก็ได้ครับนะ เดี๋ยวผมจะขับรถก่อนครับ